ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้งนะครับนี่นะครับกุ้งเน้นๆ วุ้นเส้นนุ่มๆนะครับนี่แบบนี้เลย วุ้นเส้นก็จะเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะครับนี่แล้วก็มีกุ้งกุ้งวันนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับบิ๊กบึ้ม แบบนี้นะครับชะอมก็ใช้ยอดชะอม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ใส่ชามก่อน ไข่วันนี้ก็บำรุงเลยนะครับใช้5 ฟอง นี่ ใส่ให้หมด เราต้องความแข็งแรง โบรโอ้โหนี่ โอ้โหมาเป็นคู่เลยนะครับไข่ มาครับเริ่มทำกันเลยนะครับ กระเทียมสับ ใส่ลงไป เราก็จะผัดกระเทียมแค่พอหอมนะครับ แล้วใส่ลงไปก็หอมแล้วก็จะใส่กุ้งตามลงไปเลย กุ้งนี้ก็จะผัดแบบว่าพอตึงๆอย่าให้เขาสุกมาก เดี๋ยวเขาจะอยู่ในกระทะด้วยความสุกที่นานเกินไปโอเค เราก็จะใส่ไข่นะครับ นี่นะครับใส่ไข่ ใส่แล้วก็ คนเลย คนให้ไข่แตกแบบนี้ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เขาเซ็ตตัว ให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง ถ้าเขาเซ็ตตัวช้าเราก็เร่งไฟได้ นี่แบบนี้นี่ นี่ โอ้โหดูนะครับเหลืองอลามเลยสวยงามมาก วันนี้ก็กลับมาบอกไฟใหม่ นี่ จะผัดให้ไข่สุกเลยนะครับ วันนี้ใช้ไข่5 ฟองตอนนี้ยังไม่มีการปรุงรสนะครับ นี่ เหลืองสวย แหมเหมือนกับ ไข่ข้นนะ แต่ว่าเราจะเอาสุกเลย โอเค นี่ สุกแล้ว ก็จะใส่วุ้นเส้นนะครับเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วใส่ลงไป วุ้นเส้นเนี่ยแช่น้ำลงแล้วนะครับ ยังไม่สุกนะครับผัดยังไงก็ไม่สุกนะครับ ต้องเติมน้ำนี่เติมน้ำลงไป แบบนี้นะครับให้เขาอยู่ในน้ำ นี่เขาก็จะอมน้ำแล้วเขาก็จะสุก ตอนนี้ก็วุ้นเส้นทำการดูดน้ำเข้าไปนะครับนี่นะครับ มาต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสนะครับซอสหอยนางรม นี่นะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ซอสหอยนางรม ต่อด้วย ซอสปรุงรสนะครับใส่ไป พอ สองอย่างนี้พอแล้วนะครับต่อไปก็เป็นน้ำตาลชึบนี่ นี่นะครับไข่แบบใส่เยอะๆนี่เขาก็จะเด่นเลยนะครับ แบบนี้เนี่ย แล้วก็รอให้น้ำเนี่ย เขาแห้ง เส้นเราก็จะสุกนุ่ม แบบนี้เลย นี่ครับคนไปเรื่อยๆครับน้ำเขาจะแห้งโอ้โห โอ้ย ตอนนี้นี่นะครับก็เส้นนุ่ม น้ำแห้ง ใส่ชะอมได้ ชะอมเป็นยอดชะอมนะครับเด็ดมาแล้วนะครับเราก็จะต้องผัดให้ชะอมสุกนะครับผัดไปเรื่อยๆนี่แบบนี้นี่ เพราะว่าถ้าชะอมไม่สุกนี่ก็เหม็นเขียวแน่นอน ผัดให้สุกเลย แต่ตอนนี้เขาก็จะมีความหอมนะครับ หอมแบบเหม็นเขียวอ่ะ ชะอมสุกดีแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับพริกไทย ต่อ คนต่ออีกที พอมาจัดใส่จาน นี่เลยครับแบบนี้เลยนี่ ปึ๊บ ก็ผัดกันง่ายๆเลยนะครับวุ้นเส้นชะอมกุ้งนะครับจะกินเปล่าๆหรือจะกินกับข้าวก็ตามชอบได้เลยนะครับแบบนี้ ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้งขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็จะกินกับข้าวหรือจะกินเปล่าๆก็ได้เลยนะครับกินเปล่าๆก็ไม่ต้องมีข้าวก็เอาอิ่มเลยได้เลยนะครับแต่นี้ก็ กินกับข้าวนะครับเพื่อความประหยัดนะครับใกล้ๆครับใกล้ๆนั่นแหละ นี่นะครับก็รสชาติก็ถ้าเกิดว่ากินกับข้าวก็ต้องเข้มข้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าจะกินเปล่าๆเลยก็โอ้โหหนึ่งตัวมองไม่เห็น โอ้กุ้งหนึ่งตัวมองไม่เห็นเลย เอ๊ะที่นี่ยังไงเนี่ยสลับช้อนไปมางงๆ นี่นะครับก็กินกับข้าว ไหนอีกคำหนึ่งขอกินเปล่าๆหน่อย โหกุ้งนะครับทีนี้ก็เล็งไปแล้วนะครับแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วสลับช้อนอีก กินแต่มันเต็มปากเต็มคำเลยนี่วุ้นเส้นน่ะโอ้โห นี่ครับอ๋อวุ้นเส้นเขาต้องสลับนะครับจิ้มเอาไปจิ้มอ๋อมันอย่างนี้นี่เองนี่ ม้วนแบบสปาเกตตี้เลยนะครับนี่แล้วก็จิ้มอ๋อ แบบนี้นี่เอง ไปครับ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 โอ้